พาน้องมาลีมาเก็บผักบ้านคุณทวดบรรยากาศ
อันนี้ก็ผักชีลาว ผักหอม ผักอีตู่ครับผม
มื้อนี้สิกินเมี่ยงปลาทูจ้ะไอ้ที่เราโยนฝากปลาทูหน่อยมาให้
เบิ่งตัวปลาทูเด้อพี่น้อง
พ่อบ่ต้องใส่
ตอนซ่อนตัวปลาทูเนาะแถวบ้านเฮามีค่อยเห็นไม่แดงนี่
โถตาแซ่บอีหลีครับผม ปลาทูใหญ่ นี่โอ้ย
ย่างผัก
นะครับ
คำใหญ่ๆโลดบ่
ครับพ่อครับ
เอานั่นล่ะเนาะ
โอ้เพิ่นนี่มีเคยเห็นปลาทูตัวใหญ่
อีหลีพี่แสงบ่เคยกินปลาทูตัวใหญ่ปานนี้เถีย
เป็นจั่งใดครับผม
บ่ออก
สวัสดีค่ะ สวยๆลูกก้มหัวด้วยจ้ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องมาลีตื่นแต่เช้าค่ะ เอ้าพาน้องมาลีมาเก็บผักบ้านคุณทวดบรรยากาศ แต่ว่าคุณทวดย่างไปวัดบางยานี่จ้ะสิมาลอยผักแล้ว
มาเลยจ้าอุ
ผักคุณทวดเยอะจังเลยค่ะ
้
เอาบ๊ายบายป้าป้านานา
ย
FC หน่อย
เก็บเอาเลยลูก
เรียกป้าป้านานา FC มาเก็บผักนะจ๊ะ
เก็บถอนเอาโลด
มาเก็บผักกับน้องมะลินะคะอ๋อตื่นเช้าอยู่ครับผม <laughs>
ร้านนี้
มันพ่อคุณเหรอตัว
โอ้ผัก ยายปลูกงามคักอีหลีครับผมเบิ่งนะครับ
มีหัวอยู่
ไว้คุณเลย
ป๊าดโถ
วันนี้มาเร็ววันนี้จะเอาผักอะไรลูก
อันนี้ก็ผักชีลาว ผักหอม ผักอีตู่ครับผม โอ้นี่
เบิ่งใบกระเทียมกำลังงามอีหลี
เออๆ
สนใจจะใบกระเทียมนี่แหละ
อันนี้เป็น ใบกระเทียมครับนี่ครับป๊าดไปใส่ตำบักหุ่งเนาะครับ
แมนไอ้เจ้า
ใช่ครับ
โอ้ยอัน
เบิ่งนะครับ
กระเป๋าแม่มีตังค์บ่ยายขอนี่เป็นหยัง
มีตังค์ไหมคะในกระเป๋า
มีตังค์เปล่าลูกมีไหน
ที่เด็ดเลยนี่จ้ะไปใส่ตำบักหุ่ง
โอ้โห
ใส่บักกอก
กระเป๋าใบเบ้อเร่อเลย ไหนมีตังค์ว่าเปิดดูสิมีตังค์ป่ะ
เถาพอแล้วมาคักเลยนะ
ไม่ยายไปวัด
จ้า วันนี้สวัสดีคุณทวด สวัสดีจ้าก่อนนนคุณทวดนะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ ฮะ แม่นไม่ยายไปวัด
นี่หอมนะวันนี้เด็ดดมดู
ให้ความร่วมมือขนาดลูกสาวแบบ
ว้ายไปหาเก็บผักย้ายปางลาว <laughs> ดอกบักเขียแล้วกำลังเป็นดอกเก็บถิ่มเบิด
เย็บปางปลูกผักหยัง
กระปูผักชีผักหอมพ่อได้กินปลูกใส่กระถางไหมปะบี้
สวน
กลับมาแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมผักมื้อนี้ท่านนี่ใส่บอกเมนูไปมื้อนี้สิกินเมี่ยงปลาทูจ้าพอดีไอ้ที่เราโยนฝากปลาทูหน่อยมาให้ ก็เลยสิเฮ็ดเมี่ยงกินแซ่บๆจ้ะเมนูที่ตั้มรอคอย
ปลาทูแซ่บคักครับไอ้ธีรยุทธครับผมแซ่บบักคักเลยครับผม
<laughs> เนื้อนุ่มสามใช่ไหม
แบบ แซ่บแบบอุ้ย
<laughs> จ้า เอาพอแล้วไปกินอ้อมหมามแน่ดิ
นี่ครับผม
นี่ผักซี่จากสวนเถาพออันนี้ผักซื้อมาดอกค่ะ แต่ว่าผักอันคุณยายน่ะอยู่อีกส่วนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ บ่มีหม่อง
สูตรคุณนายลำปาง
ลองเบิ่งเหรอสูตรกัน
แม่ปางเฮ็ดน้ำจิ้มแบบอาหารประเภทนี้บ่มีผิดหวังครับ
อันคันถ้าเฮ็ดแล้วมันสิเผ็ดสิบ่หวานเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ด
ครับ แม่สิบ่ได้ใส่ไข่เนาะครับแม่ครับ
บ่ใส่ไข่เลย
ครับๆเอาสูตรแบบถั่วตัดแบบนั้นครับ
ไม่สูตรใส่ไข่มันเป็นสูตรปลาเผา
อ๋อครับผมครับผม
สูตรใส่ไข่สูตรปลาเผา
เดี๋ยวก่อนนะครับนี่ครับนี่เป็น
โอ้ปลาทูน้อยเนอะเลยพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ พ่อน้อยไปเก็บผักหอมมาแล้วก็เรามาปิ้งปลาทูกันนะบ้าน
เทิงจุ่มเทิงไปพ่อน้อยก็ได้
อ๋อ ที่โต โอ้สนุกไปปลูกไว้ไก่ก็ได้ไปเอาไก่ ปลูกไว้สวนครับ
เพราะ
เบิ่งตัวปลาทูเด้อพี่น้อง
พอบ่ต้องใส่แล้วเห็ดที่หีบก็ได้พอเอานั่นก็ใส่
มันย่ำพริกมันยากตะลูกสู้อันนี้มีได้ก็อ่าน
บ่ เอาค่ะ
ไปอีกแก้โตนะได้
เบิ่งละ เดี๋ยวกันเด้อ
ไม่ยนี่ก็ยานบ่อิ่ม
เอาขั้นกินเมี่ยงมันกินโอมเด้
ปึ๊บ
อีหลี
<chuckles> แม่นอยู่ครับแม่ครับจัดเลยครับ
เออ เออ
เลี้ยงกันแล้วก็เอานี่โปะ
<chuckles> ต้องสนับสนุนเต็มที่ครับ
ใส่ตัว
แล้วก็หีบนำ
แต่เฮากินเมี่ยงนี่
สามตัว
จ้าจ้าเดี๋ยวมาให้จ้า
สี่ตัว
บ่จนหมด
นี่ครับทางนี้แม่ปางสิตำน้ำจิ้มถั่วตัดแล้วครับผม ใส่กระเทียมพริกสด แล้วก็บักถั่วตัดครับผม ไปซื้ออยู่อั่น ไอ้ บ้านพี่ฟั่งครับนี่ครับ
โอ้ไปพุ่นบ่ลูก
บ้านผู้บ่าวน้องมะลิครับผม <chuckles>
เพื่อนน้องมาดิ
ผู้หยังคือบ่มีสลอง
นี่แหละโอ้
โปะมันนี่
ยได้การเลยพี่น้อง อันนี้กันว่ามันติดเล็กปิงเสียดอกครับพี่น้องมีแม่นว่าปิงห่อตองเด้อ
แม่น ว่าซั่นหนังมันสิหลุดที่จริงก็เขาเจ้าทอดเอาแต่ว่าเรากินแบบว่าลดน้ำมันนิดนึง
เอา ลงมีได้ตัวนี้ ปิงสองสั้นหลุดมานี่
<chuckles> ซ้อนสอง
ปิงก่อนเด้อพี่น้องไอ้บ้าน ปิงหอมเมงปลาทูมันแม่นบ่ใหญ่ ห้องเมงบ่
หอมหอมมันสิเด้อ
คนสิเอาไปลวกเผ็ดมี่
มันเอาบ่มน
ตัวเขาแท้
ตัวเล็กหน่อยเนาะ
ฮะ
หรือเป็นอยู่มันบ่มนมันจังยาว
แล้วส่งอื่นก็แล้วแต่ส่งมันก็แล้วแต่
แม่ยัง
สม
สมตอนบ่พอสามกระปุก
มาที่หลัง
เหนียวนี่ครับแม่ครับ
อืม
ยายเอ็มเลาก็ถามอยู่ครับเฮ็ดแจ่วบ่ <chuckles> ไปซื้อถั่วตัดครับผม
นี่เบิดแล้วลูกเอ้ย
หมดแล้วมื้ออื่นมื้ออื่น
เอิ้นบ่ได้
มื้อวันศีลต้องไปเอามื้อนี้
ก็
โทรบอกให้เลา
โตว่าเราแยกไว้บอก
นี่ครับใส่บักนาวครับผม
เออพ่อแล่นไปเอาเลยเนาะ
อืม
นี่แล้วมันแล้ว
ตอนนี้
มีว่าสิส่ง
ทีมงานส่งของบอกว่าของบ่พอส่งครับผม
โอ้
<chuckles>
ย
เป็นแนวใด
นี่โอ้ย
เพิ่นมื้อใดใช้บ่หับ
ใส่ผงชูรส เอาอีกบ่ครับแม่ครับ
มันมีเด้อแม่เฮ็ดกวนหนึ่งอยู่หั่นบ่เอาอยู่เดี๋ยวพี่เฮ็ดเบิ่งก่อน
มา
พอแล้ว
อ๋อมันมีแต่เส้นขาวเส้น
ต้องแบบหลายๆจักหน่อยเนาะครับแม่ครับ
เขาก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้กิน
แม่น
อันนี้น้ำอุ่นบ่ครับแม่ครับ
แม่นเอาน้ำอุ่นไปนำ
น้ำอุ่นเพิ่มครับผม
ยายน้ำอุ่นมาเนี่ย
อุ่น แม่ไปเอาอยู่แน่นั่น ในกาน้ำร้อน โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้พ่อน้อยเอ้ย
ใส่หลายๆก็พออิ่มเด้ จานน้ำหลายๆ
<chuckles> แต่ว่าคันเมนูแบบนี้พ่อน้อยก็สิบ่ค่อยสันทัดปานใดครับผม
พอน้ำให้เราเรียบร้อย
<laughs>
ละแซ่บอยู่นี่ครับ
หน่อยกันขาต้อย
เดี๋ยวห่อหลายอย่างใส่
เออเวียนได้อยู่เขาล่ำได้อยู่เดี๋ยวคำโดนเลยเขาล่ำโดนบ่ดี
น้ำปลามาอีกนะลูก แม่
นี่
เออย่างผัก
อุปกรณ์เสริมค่ะ มี กินเมี่ยงต้องมี
สมพอไป
เดี๋ยวหาซอนก่อน
อันนี้ไม่คุกเว้ย ผมเป็นอยู่ไม่อยู่
ทีมงานน่าจะต้องการวางอีก
เอาน้ำปลาไหม
จักเปอร์เซ็นต์แล้วครับพ่อครับ
มันสุกแล้วล่ะลูกปิ้งให้มันแฮมซื่อๆเด้นี่ ปลาทูเพิ่นก็นึ่งมาย่างสุกแล้ว ก็คือมาปิ้งให้มันหอมซื่อดอกครับพี่น้องเวลากินมันจะมีกลิ่นหอมอบอวลให้เด้เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ
พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวใส่อีกเด้
ถ้ามันแฮมเฮามันก็ได้ความหอมครับพี่น้อง
เค็มก็พอแล้วมันบ่
ตอนซ่อนตัวปลาทูเนาะแถวบ้านเฮามีค่อยเห็นแบบนี้
พอแล้วจ้า แต่ยังว่าค่ะแต่น้ำตาล
อ้าย
คือมันตอนใจ
ถ้าตื่นมาเดี๋ยวใส่ไปเอาเด้อ
ป๊า ดโถตาแซ่บอีหลีครับผม
ไปเลยแค่เอารถนี่แค่พื้นที่ให้
ปลาทูใหญ่ เอ้า
ไม่ได้เล่าของเขาเนาะ
คือได้กินมาม่าครับไส้ครับ
อยากค่ะ
โอ
ผม้ต้องลงไปแล้ว
ย
กำลังค้นพบมาม่ารสแซ่บจากที่พาน้องมารีไปเข้าโรงพยาบาลมาหามือกินมาม่าซุมื้อ
เฮ็ดหยังให้พ่อน้อยล่ะครับไส้ครับ
มื้อนี้มีอั่นอ่อมหม่ามค่ะ ให้คุณลุงสำลีกับให้พ่อ
เฮ้ยสุดยอดเลยอ้อมน้ำ
จ้า
แต่ประเภทไหนเด้อ่
สูตรซ้ายน่ะแซ บ
ใส่เพียแบบขัวนำพร้อมเลยแม่นบ่ครับไส้
แต่ว่าน้ำมันคือเหลือหน่อยบางยาแบ่งให้อายไปกินน้ำ
อ้อมน้ำมากมากแต่ประเภทไหนได้ย่ำมัน
<chuckles>
ฮะ ปุ่นเด้อวันหลวงพ่อกล้วยพุ่น
นั่นแหละที่ไปมองหันเราไม่ที่งามๆนั่นแหละ
อืม
อื้อหือพี่น้องเอ้ย
มันยังคอยอัน มีแต่มีอันนั้นเนาะ
เหนียวติ่งเลย
มีใครจะรู้ได้ไว้ตัวไม่ที่งาม
นี่ครับ
เอาอีกแล้วบ่สวัสดีครับไปที่แล้วเราจะว่าแล้วมองนี่ผมกูมองนี่รักใช่ งานแล้วขันแล้วตอน
ใกล้สิแล้วใกล้สิแล้วแต่บ่แล้วติ
เออ
ไปใส่มาใส่
มองมันแล้วมันอยู่นี่แต่ปูรัดทั้งไข่กันยังวะ
มองแล้วมันอยู่นี่บ่อ้าย
นี่
อันนี้เป็นลายไม้ครับผม เป็นลานไม้ครับนี่ครับ สวยงามอีหลีครับผม ฝีมือ
ครับบ่ต้องห่วง
เฮียสำริดครับ
เฒ่าซื้อได้กับนมในงามกว่านี้นี่เฒ่าแล้วนี่
<laughs> ครับ
เฒ่าแล้วมันก็เลยทำนี่แหละ
โอ้ยบ่ทันได้เฒ่าดอกครับผม
บ่
ครับ
กำลังนมกำลังแหน่นบ่
แม่นแม่นแม่นครับ
อันนี้กำลังสั่งเนาะ
ครับ
น้องเป็นบ่าวเอาเกาะ
ได้แล้วได้พี่น้องไอ้บานนี่แฮมอย่างคักหอมหอมหอมเบิดตกโกยหอมเนื้อปลาทูกับปลาตองโกย
เอายังอันไหนตัวไหน
อยากใส่เบรกมันปูเลย
อันยกออกไปขีบเอาแล้วบาน
ตัวเก้าอี้นะตัวเก้าตัวเก้า
มาเด้อครับพี่น้องบาน
เอ้ยมา
ปรุงมันใหญ่
ไม่ละ
นี่เนาะ ดูนะโอ้ยน้ำมันเจาะดีเถอะวะ
แนวเจ้าของมัก
เปิ้นปลาทูนี่ซีมันเด้อแซ่บพี่น้อง
ก็ยังอยู่นะ
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อมานี่เมงปลาทู
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยปลาทูมันลงมาโตน้อยแต่ปลาทู
นี่ครับ
โอ้ยโตน้อยก็ดอก
ผักเข้ากันหลายอย่าง
เอาโอ้ยอ่ะ
มีเส้นมีน้ำหอมครับผม กับแจ่วแม่ปางครับ
จ้างสำลิดเพิ่นได้เอาปูนก้อนพันแล้วเพิ่นว่าเออเจอแผ่นนี้ซะก่อนว่าซั่น
โอ้
เอายากบ่โอ้ยเด้ไป
จาน
อยากน้ำแกงน้ำขา
เออมันมาแต่น้ำเขาเท่าเอ้ย
บอกมาตรร้านแบบนี้เลย
แม่น
มาเด้อยายแสงไอ้กินเบิดปลาได้ปลาทูน้อย
มาแสง
เอ็ดซะเลยอ๋อเบิ่งกันนะมัน
มีนอกกับเขาก็มี
พอน้อยแต่มีค่อยถนัดก็ได้คันกินได้ห่อนั้นห่อนี้ใครก็จำมุดโลดนะง่าย อีสานขนาดแท้
แสงนั่งหันละแสงน่ะ
เนี่ยมีหลายคน
เอาเลยครับพ่อครับนะครับ
คำใหญ่ๆโลดบ่
ครับพ่อครับ
เอานั่นล่ะเนาะ
แล้วก็แจ่วราดเลยครับพ่อครับ
แหมยังมีการลาดแก้วซ้อนมาไม่ได้บ่
เอา
ว่าตัวขั้นกินแล้วนี่พอน้อยหยะหยะ
แล้ว
ตักเอา
เป็นเนี่ยโลดพอน้อย
นี่คือจำมือเดียวเดียวเอ้ยแก้วหวานไม่ได้
พักผลเลือนนี่คือหนึ่ง
ผักอันนี้
ที่คู่อนุนี่แท้
ผักกาดหน่อยห่อหน่อยเป็นเฉลยเท่ามันก็แซ่บอยู่
เลอแซ่บอยู่บ่ตอนนี้
แซ่บอยู่หวานจังเลย
เสริมครบทุกอย่างเนาะ
ใส่ครบทุกอย่างเลยครับพี่แสงครับผม
สมุนไพรมีให้ใส่ไปทุกอย่าง
แซ่บอยู่พอ
แซ่บ
อ้อมมามนะแม่แซ่บ
ไม่ทันได้ซิมมา
แม่นั่นแหละ
ปลาทูตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ยหงเพิ่นนะของไอ้
ขอให้ที่ระยุทธ์ครับ
ไอ้ที่ระยุดเด้อนี่นะปลาโถเพิ่นนี่มีเคยเห็นปลาทูตัวใหญ่
อีหลีพี่แสงบ่เคยกินปลาทูตัวใหญ่ปานนี้เชียว
ทานมาโอ้ยน้ำ
พี่น้องเอ้ยคำใหญ่ๆเต็มซุปปะ
ที่ไหนอยู่คือทะเลเพราะนี่เนาะได้ตัวใหญ่
เอาปลาทูแม่กลองไง จะหมดอะไร
มาเด้อน้องพลอย
มันเลยคือข้างหลัง
หอมมากแซ่บ
จิ้มกระแซ่บ
ไข่ปลาทู ร้อยให้น้องมะลิหน่อยเด้อ
เด็ดมากเลย น้ำจิ้ม
แสดงว่าหวานเด้นี่ครับนี่คันเอาไว้ว่าเด็ด
จานให้หน่อย
เผ็ด
โอ้โห
จานให้พี่ก่อน โอ้ยอาจารย์ให้จาน
น้องพ่อกินปลาทูนะ
นะจำกีปลาทูก็ได้บัด
น้องพ่อยขอจะค้ำไหมน้องพ่อย
มักมองนี้แล้วก็มือนี่ขั้นกิน
ไข่มันคือมัน
ง่ายที่สุดแบบ มาได้ยินเลย
เอาน้ำใส่ มาลุ
จ้ะสีแดงมา
ไข่มันสีมันแสง
ไข่ทั้งไข่ทั้งขี่นั่นแหละกินน้ำกันนั่นแหละ
ตัวนี้ยังไข่ครับ
แต่ว่าเรา
นอน
เจ้าไปอย่าใส่
บอก ใส่หยังหลายๆปลาทูใหญ่หลายๆ
เนื้อปลาทูน่ะกิน
เออเนื้อปลาทูเน้นเลย
จึงมีแคลเซียม หยังบ่ขาดเป็นข้อพอกเป็นข้อพอก
ไอโอดีนวันแคลเซียม
บอก นั่นแหละ เว้าก็บ่ถือกัน เด้อพี่น้อง
แก้วตักเอาหลายๆเลยครับเอาไว้ครับ
นี่บอกว่าให้ตักหน่อย
เอาแล้วไว้ข้าเจ้ากินน้ำเนี่ย
เผ็ด แง้มนะแม่ ยกขึ้นแง้มขึ้น
เป็นยังไงครับผม
เราบ่ออกดุ
ไหว
แซ่บแซ่บ
ไปน้องมะลิก็
ดินโตอยู่หั่นแล้วของแซ่บละเมิดปาก
ท่านคิดว่ากินที่หลังสิได้กินหลายได้น่ะ
ทีหลัง
พอชิมออมหม่ำไส้หรอเปล่าครับ พอครับ
เป็นได
แซ่บลูกเลย
ห่อได้อยู่
ห่อเธอทั้งเลยลูกห่อแต่คำแรกมันนี่จำบุ้ยเลย
เอาใหญ่ๆแน่
นี่ค่อยคุณจักความเดี๋ยว
เอาตาโชดออกมาเลย
พ่อปานใหญ่นะน้องเบสว่าห่อใหญ่ ไม่เพราะว่าเอามาคุกแล้วก็ตักมีได้ไหม
พักกระกอบกรอบ
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ วันนี้กินเลี้ยงปลาทูกับอ้อมม้ามครับพี่น้อง
เข้ากันบ่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เข้ากันไปยัง
ได้การเลย